ดูตัวนี้อ่อนๆ เนี่ยตัวนี้อ่อน อ่อนอ่อน อันนี้มันดอกอะไรสวยมาก เอาตรงๆนะมาป่าทุกปีไม่เคยเห็น ไม่เคยสังเกตเลย เดี๋ยวเราจะมาดู โอ้บลูเบอรี่ติดผลแล้วค่ะทุกคน นี่นี่นี่ เขียวเขียวบลูเบอรี่ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไอเลิกงานเร็วนะคะ ก็ เลยให้พี่ขุนพาขับรถเข้าป่านะคะ กลับมาจากที่ทำงานไอมึนๆหัว กินข้าวแล้วก็นอนนะ พี่ขุนกลับมาจาก ออฟฟิศนะคะ ไอก็เลยบอกแกว่า อยากมาป่า แกก็บอกว่าสงสัยไอจะขาดกาแฟ แกก็ไปต้มกาแฟมาให้ไอ ก็กินกาแฟถ้วยหนึ่งกับเค้กที่เหลือจากวันเกิดนะเนาะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่สดชื่นนะคะ ก็เลยบอกแกว่า เอ้ย เข้าป่าได้ไหม แกก็บอกเออแป๊บนึงนะ แกนั่งอยู่บนรถทุกคน ยัง <laughs> นั่งรอที่รถเหมือนเดิมค่ะ ทำงานรอ แต่แกบอกว่าเดี๋ยวแกเดินตามมานะคะ ไอ้ก็เลยเข้ามา ถ่ายนู่นถ่ายนี่ ฟังเสียงนกไป มาผ่อนคลายหัวสมองค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไอ้ว่าวันนี้จะไปหาดู หญ้าเอ็นยืดด้วยนะคะ ไอจะเก็บหญ้าเอ็นยืดไปใส่แกงหน่อไม้ <laughs> เดี๋ยวตามไอไปเลย มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่ไอ เก็บทุกปีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 มิถุนายนนะคะ ป่าก็แบบโอ้สวย เขียวสวยเลยค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกได้2วันนี้แหละค่ะ ต้นสนสูงใหญ่เขียวสวยเหมือนเดิม นะคะ ไอ้ก็ มีความสุขทุกครั้งเลยที่เดินเข้ามาในป่านี้นะคะ ป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ดในตำนานของไอนะคะทุกคน อ่าฮะ เข้ามานี่ก็ยังไม่เจอ สัญญาณของเห็ด <laughs> นะคะ แต่ตรงนี้มันก็จะมี พุ่มของบลูเบอร์รี่นะคะ ซึ่งไอตัวพุ่มเนี้ยมันจะเป็นพุ่มที่แบบบลูเบอร์รี่จะผลโตมาก ซึ่งปีนี้เราก็ไม่รู้ว่าบลูเบอร์รี่จะดกไหม แต่ที่เห็นนี่ก็ มีอยู่นะคะทุกคนที่มันติดผล เนี่ยนะ เขียวๆ อาจจะไม่ดกนะคะ อาจจะไม่ดกตรงนี้ แต่ว่ามันอาจจะดกตรงอื่นนะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูหญ้าเอ็นยืดกัน ทุกคน สวย อ้วอ้ว ไอไม่เอารากเข้าไปนะคะ เอาแต่ต้น เก็บไปแค่พอแกงเนาะ เก็บไปแค่พอแกงก็พอ มันจะมีน้ำลายของแมลงตัวหนึ่งอะค่ะ ไม่ใช่น้ำลายคนนะ <laughs> มันจะมีแมลงที่มันพ่นน้ำลายออกมาทุกคน เขาเรียกแมลงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คืออ้วมากเลยอะอันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะคะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย ซึ่ง เพื่อนที่ทำ YouTube หลายๆท่านเขาก็แบบมีหลายคนเอาไป ปั่นทำน้ำยะนางนะคะ อย่างน้องทยาที่อยู่ อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็จะเก็บไป ทำเป็น ปั่นนะคะ ปั่น แล้วก็ไปแกง โห สวยอะ สวยมาก เฟิร์นที่กินไม่ได้ มีหลายคนบอกเฟิร์นที่มันกินไม่ได้มันเป็นยังไงเฟิร์นที่กินได้เป็นยังไง ข้อสังเกตง่ายๆ เฟิร์นที่กินไม่ได้ เขาก็จะมีขนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอยู่ที่ลำต้น อยู่ที่ก้านนะคะ เดี๋ยว ไอเก็บมาสักก้านหนึ่งแล้วกัน นะคะให้ทุกคนดู เนี่ยค่ะ ซึ่งขนตัวเนี้ย ถ้าเป็นเฟิร์นที่กินได้หรือที่เราเรียกผักกูดมันก็จะไม่มีขนนี้นะคะ ขนสีน้ำตาลเนี่ย นะคะ ทุกคนดู ลักษณะใบเขาก็จะ มาง้องมาแง้งนิดนึง <laughs> นะคะ สังเกตว่าถ้ากล้องมันชัดนะมันจะมีขนนะคะทุกคนขนสีน้ำตาลเนี่ยเกาะอยู่ นะคะ แต่ว่ายอดที่เกิดใหม่ๆเขาก็จะม้วนๆงอๆเหมือนกันเนี่ยค่ะ เขาก็จะม้วนๆงอๆเหมือนกันแบบนี้ แต่ว่าขนเนี่ยจะมีตั้งแต่ก้านเลยแต่ถ้าเป็นผักกูดที่กินได้นะ ผักกูดที่กินได้เขาก็จะมีไอตัวสีน้ำตาลเคลือบแค่ตรงนี้ แต่ตรงก้านเขาก็จะไม่มีขน ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเฟิร์นอีกชนิดหนึ่งเนาะ ที่เขาจะมี3แฉก นะคะ เขาจะมี3แฉกแบบนี้ 1 2 3อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะเรียกเฟิร์นวาราบิ ซึ่งบางประเทศเขาก็จะกินกันนะคะเขาก็จะเก็บตรงที่มัน เก็บตอนที่มันอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไอเห็นแวบๆที่ ในคลิปในช่องของแม่ขวัญนะคะ ช่องของแม่ขวัญเหมือนแกเก็บ นะคะแล้วแกก็ ไอไม่ได้กดเข้าไปดูแต่ไอเห็นอยู่นะคะยังไม่ได้มีเวลากดเข้าไปดูแต่ว่าซึ่งไอก็ได้ดูจากของหลายประเทศแล้วนะคะซึ่งบางประเทศเขาก็กินอย่างที่ไอบอกเขาก็จะเก็บอ่อนๆนะคะทุกคน อันนี้ตัวสังเกตนะคะวาราบิไอตัวเฟิร์นวาราบิเนี่ยเขาก็จะไม่มีขนสีน้ำตาลที่ลำต้นนะคะเขาก็จะแบบเป็นเรียบๆนะคะอาจจะมีขนเล็กๆเป็นสักๆขนอ่อนๆนะคะสีขาวๆ อยู่ที่ลำต้นนะคะแต่ข้อสังเกตมันก็จะมี3แง่งแบบนี้ค่ะ1 2 3นี่คือวาราบิซึ่ง ตัวนี้บางประเทศกินนะคะ แต่ไอก็ไม่เคยลองนะ <laughs> ไม่เคยลอง อยากให้ทุกคนดูเฟิร์นกอนี้นะคะ กอนี้ก้านเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เขียวเขียวน้ำตาลนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ซึ่งพอเรามาดูเฟิร์นอีกกอหนึ่งนะคะ กอนี้ ก้านจะเป็นสีเขียว นะคะก้านจะเป็นสีเขียว ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่กินไม่ได้ เหมือนกันนะคะ เพราะเขาก็จะมีความเป็นขนสีน้ำตาลอยู่ที่ก้านของเขานะคะทุกคน อ่ะฮะ นั่นแหละ มันก็เหมือนกินได้เนาะมันสวยสวยอะทุกคนดูดิ <laughs> โอ้ย นี่คือต้นสนนะคะ ต้นสนที่ แตกยอดขึ้นมาใหม่ ตัวนี้กินได้นะทุกคนนะ เราสามารถ ชิมได้นะคะ ตัวที่เป็นยอดเขาเนี่ยอ่อนๆเนี่ยชิมได้ เดี๋ยวไอชิมให้ดู เมื่อตะกี้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมา <laughs> ไอ้ก็ ทำเป็นหยุดถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปนะ <laughs> เดี๋ยวไอจะเก็บ มันคล้ายๆหางกระรอกเนาะ ขยี้ดูก่อน กลิ่นจะหอมๆทุกคน มีความหอมนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวๆ มีความเปรี้ยวอมฝาดนิดๆค่ะ อือฮึ แต่ไอเป็นคนที่ ไม่กินแต่คือชิมนิดๆนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ไอ เก็บเห็ดผึ้งหวานที่แบบว่า อยู่ใต้เฟิร์นนะคะ เดี๋ยวไอจะพาไปดู ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะทุกคนนะ ตอนนี้แดดกระจายเลยอะแดดสวย ช่วงเวลานี้นะคะ มันจะใกล้จะถึงช่วง midsummer นะคะ midsummer ของสวีเดนปีนี้จะตกอยู่ที่ประมาณวันที่ 25 มิถุนายน จะเป็น ช่วงเวลาที่ กลางวันยาวกว่ากลางคืน หรือว่าเท่ากัน <laughs> งงงงงน่าจะเป็นกลางวันยาวกว่ากลางคืนนะคะ ตอนนั้นแหละที่ ท้องฟ้ามันจะสว่างเกือบทั้งคืนนะคะ หรือที่เขาบอกสว่างไปจนถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย อย่างณตอนนี้นะคะ ทุกคน4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้คือสำคัญมากทุกบ้านจะต้องมี ผ้าม่านที่เป็นผ้าม่านทึบแสง นะคะ ห้ามแสงผ่านเข้ามานะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่นี่กว่าเห็ดผึ้งหวานจะออกก็ประมาณเดือนสิงหา กันยา ตุลาก็คือ ต้องให้ มี แสงความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสม มันถึงจะมีเห็ดนะคะ แล้วเห็ดนี้นะถ้าร้อนๆเขาก็ไม่ออกนะ มันก็จะต้องแบบมีความชื้นด้วยทุกคน ถ้าร้อนแบบแห้งๆนี่เห็ดไม่ออกเลย มันจะต้องมีฝนด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมกิจการ <laughs> เที่ยวชมฟาร์มของเรานะคะ ฟาร์มเห็ดนะคะ ฟาร์มเห็ด ฟาร์มบลูเบอร์รี่ <laughs> ฟาร์มธรรมชาติเนาะ แต่เดินออกไปนี่ก็ต้องสำรวจ เห็บนะคะ <laughs> เผื่อมีเห็บมาเกาะเรา โอเค ร่องน้ำก็ค่อนข้างชื้นอยู่ทุกคน ป่าก็ไม่แห้งจนเกินไป ไอชอบดอกไม้ป่าสีขาวๆนี่จังเลย เล็กๆนะคะ เนี่ย เต็มไปหมด มันจะแทรกแซงอยู่ในความเขียวนะคะ มันทำให้ความเขียวนั้นสวยขึ้นมาเลย มีสีขาวๆแซมอยู่นะคะ ขาวๆเล็กๆเนี่ย ทุกคน เนี่ย โห น่ากินมากเลย ดูตัวนี้อ่อนๆ เนี่ยตัวนี้อ่อน อ่อนอ่อน ดูสิ ก้านอวบมาก โอ้ สมบูรณ์ สมบูรณ์พูนสุข อ้าว พี่ขุนโทรเข้าทุกคน
Well, I don't wanna
กลับแล้วทุกคนกลับบ้าน พี่ขุนเดินมาตาม สวัสดีพี่ขุนครับ
สวัสดีครับ
Skönt va?
Ja, det är skönt det.
อ๋อ
Våran skog. Eller din skog.
<laughs> วัวรัน นี่แหละค่ะทุกคนได้มาเดินผ่อนคลายแป๊บหนึ่งเนาะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนไปหาทำอะไรกินตอนเย็นดีกว่า ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนผลงานวันนี้นะคะ ว่าเก็บนิดเดียวก็ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ค่ะ ไอ้ว่าเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งหนึ่งเอาไปปั่นทำน้ำทำแบบแทนน้ำยะนาง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปหั่นๆแล้วก็แกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ดเนาะโอเค วันนี้ก็ขอลาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะหญ้าเอ็นยืดนะคะ จากป่าเห็ดนะคะ ใบใหญ่มากสวยมาก สมบูรณ์มากนะคะ
And I'm a child of details. And when I pin it,